สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ POR× zatudio นะครับ วันนี้เราจะมาทำ deck profile ดารคอิเลกุล่ากัน เป็น format ของ Premium นะครับ โดยตัวเริ่มก็จะเป็นเจ้า Enigmatic Assassin เลยครับ ที่โดน limit ใส่ได้แค่หนึ่งใบในกองการ์ดผมก็เลือกใช้เป็นตัวเริ่มเลยครับ กลัวมันตก drop หรือ dam ไปอาจจะกู้คืนมายากหน่อย ก็เลยเอาใช้เป็นตัวเริ่มเลยครับ ง่ายดี มากันที่เกรด3ใบแรกนะครับ No Life King Dead Anchor เลยครับ skill ก็เมื่อลงสนาม soul charge 1บวก2,000ตาม G Zone เอ้ย บวก2,000ตามจำนวน soul ครับ โอเค แล้วเมื่อจบการต่อสู้ที่ตี blast 1นำ rear 3ใบและมือ1ใบเข้าสู่ soul superior ride จากใน soul ในสภาพ stand และบวก1 cri ครับของสามัญต้องใช้ โอเค ต่อมาก็จะเป็นจอมเวทธาตุทั้ง 5 ครับ skill เมื่อตี ทิ้งถ้า soul มี 15 ใบ ทิ้ง soul ทั้งหมดครับ และมือทั้งหมด stand unit ทั้งบอร์ดเลย โอเค อีก 2 ใบเป็นเจ้าชาลฮอตครับ เมื่อตีห้ามเกรดศูนย์เก่งมาก ถ้าไม่ใช่ deck protect ก็แทบจะห้ามการ์ดเลยครับ เพราะว่าค่อนข้างแรงมาก โอเค มาต่อที่เกรด3อีก 3 ใบนะครับ ตัวนี้เลยของใหม่ล่าสุดอย่าง Hope of Them เมื่อลงสนามครับ ถ้า soul 20 ใบในขณะที่คู่แข่งกำลัง call Guardian จากบนมือครับ ต้องเป็น shield พื้นฐาน 20,000 ก็คือcall ลงมานะครับ กี่ใบก็ได้แต่ shield รวมกันแล้วต้องเป็น 20,000 ห้ามขาดห้ามเกิน โอเค ตามด้วย <coughs> เจ้าเบดวิงเลจี้นะครับถ้ามี soul 15 ใบครับ บวก2 cri แล้วก็เมื่อมันเข้าสู่ช่อง van นะครับ ชี้ rear หนึ่งตัวนำเข้า soul 3ใบ ก็คือก๊อปหน้าเหมือน rear หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็นำเข้าสู่ soul 3ใบ นั่นแหละ ตามด้วยปีแห่งการจุติใหม่เบดวิงเลจี้นะครับ ตัวนี้คือ skill คือ soul ถอด soul 15ทิ้งนะครับ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าใน soul มีเบดวิงเลจี้อยู่ จ่ายค่า cost ครับ บวก15,000บวก2 cri แล้วก็ skill จากใน soul นะครับ counter blast ทิ้งมือ3ถ้า van เป็นเจ้าเบดวิงเลจี้superior ride มันในสภาพ stand เป็น combo ที่เอาไว้เล่นตอนทนไม่ไหวกับพวกกักเกตนะครับ โอเค ตามด้วยซักคิบัตแห่งความเสื่อมโทรมครับ ตัวนี้หาค่อนข้างยาก ยากมากแหละ ก็เลยผมใส่มาสองใบ เพราะว่าหาเจอแค่สองนะครับ ก็ใส่ได้ตั้งแต่2ถึง4ใบนะครับ เอาไว้ให้กัสทีนกอปเทค แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เมื่อ rear guard ลงสนาม soul charge ใช่ไหมครับ อันนี้เมื่อ rear guard ลงช่องแนวเดียวกับมันก็คือแถวแนวตั้งนะครับ อย่างสมมติมันอยู่ตรงนี้ ถ้า call ลงตัวนี้ก็ได้ soul charge ครับ และถ้ามี 2 ตัวก็ได้ soul charge 2 ก็เอาไว้ให้กัสซีนกอปเทคหรือไม่ก็เอาไว้ยืนคู่กับเจ้านี่ เพื่อปั๊มพลังให้ <laughs> แรงมากครับ เพราะว่าลง rear หนึ่งใบก็ได้ soul charge 2โอเค ต่อมาเป็นเจ้า PR นะครับ ของภาค G blast หนึ่งเมื่อมันเข้าสู่ช่อง rear soul charge 2ครับ ถ้า soul มี6จั่ว1ถ้า soul มี10หงาย dam 1ก็แทบจะไม่เสียอะไรเลย ค่อนข้างฟรีมากถ้า soul มี10ใบนะ ตัวตีห้ามศูนย์ครับ เก่ง เพราะว่าสมัยนี้ก็ดอ PG ล้วนกันอยู่แล้วเนาะ <laughs> ก็เกือบจะใส่ดอ PG กันหมดแล้วแหละ แล้วก็ตัวนี้ครับ เอาไว้ยืนเวลากักเกตเอาไว้ยืนกักเกตสู้กัน เมื่อตี soul charge 2ครับ แล้วก็ถ้า soul เกิน5ใบ text van rear ครับ บวก5,000เอาไว้ตอนโดนกัก damage ครับ แล้วก็ soul charge ได้ด้วยโบโบใส่มาหนึ่งใบครับ ตามด้วยสุดยอดขุนพลเราโดริน the Truster skill ครับ เมื่อเห็น soul charge จากทางไหนก็ได้หนึ่งใบบวก5,000ครับ ถ้า soul charge 10ใบก็บวก50,000ก็จะเป็นตัวที่ตีแสนง่ายๆเลย เมื่อรวมกับกัสทีนแล้ว ตามด้วยตัวอันนี้เป็นตัว ride แล้วนะครับ เอาไว้ ride ก็ได้ แล้วก็เอาไว้ text จากใน soul นะครับ text act ถอดออกจาก soul ครับ ลง drop zone soul charge 2ก็ช่วยเร่ง soul ได้ค่อนข้างดี อันนี้เป็นของเก่านะครับ ถ้าของใหม่จะเป็น Counter Blast charge 3ซึ่งเราอาจจะโดนกัก dam ก็เลยไม่ได้ใส่ตัวนั้นมา แล้วก็ damage จะไว้ใช้กับพวกNo Life แล้วก็พวก Blade Wing จะดีกว่าครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ Yellow Bone ของเก่านะครับ skill ครับ Text van rear rest unit นี้ soul charge 1เอาไว้แห่ช่วงต้นเกมได้ค่อนข้างดี แล้วก็ตัวนี้ครับ คล้ายๆ Yellow Bone เลยแต่ไม่ใช่เป็นการ soul charge จากกองครับ เป็นการนำการ์ดจาก damage หรือว่า drop zone เข้า soul ครับ ใส่มาใบเดียว เนื่องจากผมยังไม่ได้เติม 06 ก็แหละ โครง deck นี้ก็จะแบบไม่ค่อยมี 06 มาก เพราะผมเป็นการเปิดซองสุ่ม CP เอา trigger ครับ stand แมวหนึ่งใบโดลิสติก เก่งมาก เลยใส่ได้ใบเดียว แล้วก็ trigger จะเป็น คิทั้งหมด 11 ใบครับ แล้วก็ดอ PG 4 ใบ เหตุผลที่ผมไม่ใส่ฮิวก็เพราะว่า deck มันถ้าได้ critical เนี่ย มันปิดค่อนข้างแรงมากครับ ว่ามันเป็น deck แบบ side เดียวหายอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราได้ critical เนี่ย ก็จะแบบชัวร์เรื่องการการันตีปิดมากกว่า เพราะว่าส่วนมาก van ตีตอนแรกเขาจะไม่ค่อยกันกัน เนื่องจากรอบตีเราแบบหนักมากแล้ว7รอบอะครับ ก็ van รอบแรกมันยังไม่มีคีคนส่วนมากก็จะปล่อยกัน เราก็เลยจะใส่คีไป11ใบ เอาไว้ให้โดลินที่ตีแสนทั้งสองข้าง แบบ van ตีเขาอาจจะ protect มาแล้วได้คีลงข้างคีลงข้าง แล้วข้างเราตีได้สองรอบครับ ตีเป็นแสนหรือว่าได้ให้พวกชาลฮอตหรือตัวห้ามศูนย์อย่างเบลฟาเนี้ย เราตีสองคีเขาแทบจะกันไม่ได้เลยครับ เพราะว่าพลังแรงมาก อ่ะ แล้วเราไปต่อกันที่ G Zone นะครับ อันนี้ G Zone อธิบายง่ายมากครับ กัสทีน เดโมนัส สังคยราชเทพปีศาจใบเดียวจบครับ อีก15ใบอะไรก็ได้ แล้วแต่คุณเลย อีก15ใบอะไรก็ได้เลยครับ ก็ skill นะครับ เมื่อมีการ soul charge ครับ แถวหน้าบวก3,000ก็บวกกับโดลินที่เห็น soul charge บวก5,000ก็จะเป็น soul charge 1ใบบวก8,000ครับ ก็โดลินตีแสนไม่ยากเลย ตามนั้น text act ด้านล่างครับ counter blast 1หงาย G Zone 1ใบค้นหาการ์ดจากกองการ์ดไม่เกิน2ใบครับก๊อปเทคของการ์ดทั้ง2ใบนั้นทั้งหมด โดยส่วนมากที่จะก๊อปกันก็จะเป็น โนไลคิงแล้วก็จอมเวทธาตุกับซักคิวบัตครับ ซึ่งใบนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก ไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนมากอันนี้ถ้าก๊อปอันนี้จริงๆก็จะได้แค่6รอบ และถ้าอันเนี้ยก๊อปก็จะเป็น7รอบเลยครับ ก็เทคอันนี้ครับ เมื่อ rear guard clan ดาร์คอิเลกุล่าลงสนาม soul charge 1แล้วก็เทคอันนี้ก็อย่างที่รู้ๆกัน Superior Ride จากใน soul แล้วด้วยเนื่องจากเรามีเจ้า Enigmatic Assassin จากปกติที่เรากิน3ใบใช่ไหมครับ บอร์ดเราจะเหลือแค่2เราจะกินต่อไม่ได้ แต่เมื่อเราสั่งประกาศโจมตีอีกรอบนึงจาก No Life เราจะสามารถโดด Assassin ออกมาได้ หรือว่าเราสั่งประกาศจากตัวไหนก็ได้นะครับ แค่สั่งประกาศโจมตีครับ แล้วมันจะโดดออกมาจาก soul ได้ทันที ก็ combo ก็จะประมาณนี้ครับ Soul charge ยิ่ง soul charge หนักยิ่งแรง แต่ตอน soul ต้องคำนวณกองด้วยนะครับ เพราะว่า van เราตี3ถึง4รอบ อาจจะ deck out ได้ ก็อย่าบ้าพลังมาก ค่อนข้างแรงมากครับ แทบจะ first strike kill เลย ถ้าเราได้ strike ก่อนก็เลยจำเป็นจะต้องเล่นท่าของการกักเกต ถ้ากักเกตเราก็จะมีเป็นเจ้าเบดวิงเลจี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาหน้าให้ดู ถ้าตอนเราโดนกักเกตแล้ว van ตี4รอบนะครับเบดวิงเลจี้สองตัวนี้ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดผมเติม06เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาทำของท่าขอกาด3ใบ ขอชิว20,000ห้ามเกรด0ห้ามเกรด1ให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่ง คือเป็นแบบแทบจะห้ามการ์ดแล้วครับ คือการ์ดได้นะ แต่ยากมาก โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ